เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ในตอนนี้กำลังโดนทัวร์ลงอย่างหนักหลังจากเจ้าตัวประกาศมารับงานเข้ามารับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับทาง Red Bull Group ซึ่งจะเริ่มงานอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปและการตัดสินใจดังกล่าวของเขาก็ทำให้แฟนบอลของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลุมกระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นที่ว่าตราหน้าเขาว่าเป็นคนขายชาติกันเลยทีเดียวเพราะหนึ่งในทีมเครือข่ายของทาง Red Bull ก็คือทาง อาร์ บี ไลป์ซิกที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ในศึกบุนเดสลีกาณเวลานี้ พวกเขาก็ถูกแฟนบอลของทีมอื่นๆในเยอรมันต่อต้านอย่างหนักเพราะเป็นแค่สโมสรเดียวในลีกที่อาศัยช่องว่างทางกฎหมายไม่ยอมทำตามกฎ ห้าสิบบวกหนึ่ง หรือกฎที่ให้สโมสรสมาชิกจะต้องมีแฟนบอลของทีมนั้นๆมีอำนาจเป็นเสียงส่วนใหญ่ในการกำหนดทิศทางของสโมสร ล่าสุดมันก็ได้มีทัวร์รอบใหม่มาลงที่คล็อปป์อีกแล้วเมื่อคราวนี้เป็นทางมึนเช่นสื่อชื่อดังจากเมืองเบียร์ที่มีการขุดอีกหนึ่งประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาเลยว่าอันที่จริงแล้วคล็อปป์ไม่ได้เพิ่งจะมาตัดสินใจรับงานกับทางเรดบูลแบบปัจจุบันทันด่วนอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจกันไปหากแต่มันเป็นข้อตกลงล่วงหน้าที่เขาไปรับปากเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ หรือตั้งแต่สองปีที่แล้ว นั่นจึงหมายความว่าเขาได้ตอบรับงานนี้ตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังคุมทีมลิเวอร์พูลของเราอยู่เลยด้วยซ้ำไปด้วยเหตุนี้จึงทำให้รถทัวร์จากทางฝั่งเมอร์ซี่ไซด์หรือแฟนบอลของทางสโมสรเราเองในบางส่วนที่ไม่เข้าใจการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของบอสเก่าจึงพากันมาลงที่คล็อปป์ด้วยเช่นเดียวกันหลังจากมองว่าพวกเขาเหมือนจะถูกหักหลังกับการที่คล็อปป์ไปติดต่อรับงานอื่นทั้งๆที่เขายังมีภาระหน้าที่กับสโมสรของเราอยู่ นั่นจึงทำให้เจ้าตัวไม่สามารถที่จะทำงานในช่วงสองปีสุดท้ายได้อย่างเต็มกำลังหรือไม่อย่างไรกันและอาจเป็นอีกเหตุผลหรือไม่ที่ทำให้ผลงานของสโมสรในช่วงหลังตกลงไป อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีแฟนบอลอีกส่วนหนึ่งที่เข้าใจและยอมรับได้ว่าทุกคนก็ย่อมจะต้องมีเส้นทางอาชีพของตัวเองที่จำเป็นจะต้องวางอนาคตล่วงหน้าเอาไว้ดังนั้นการที่เรามีการติดต่อพูดคุยไว้ก่อนจึงถือเป็นเรื่องปกติที่น่าจะยอมรับได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่สามารถสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้กับสโมสรมาอย่างยาวนานเช่นนั้นจึงควรจะได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ มาดูมุมมองของบรรดาแฟนบอลที่มีต่อตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาฟังทัศนะจากอดีตลูกทีมเก่าของเขาอย่างทางเดียโก้โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของเรากันบ้าง เมื่อเขาเป็นนักเตะที่ย้ายมาอยู่กับทีมของเราในยุคของคล็อปและก็ได้สร้างตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่มีความเฉียบคมมากที่สุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ ครั้นเมื่อเจ้าตัวทราบข่าวการเข้ารับงานกับทางเรดบูลกรุ๊ปดังกล่าวข้างต้นของตัวคล็อปเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งจากในประเทศเยอรมันบ้านเกิดของเขาและรวมถึงในประเทศอังกฤษที่เจ้าตัวได้สร้างชื่อเสียงเอาไว้มากมาย ทั้งนี้การที่เขาได้ถูกพูดถึงในแง่ลบอย่างเป็นวงกว้างแต่ในมุมมองของทางโชต้าแล้วเขาก็ออกมากระตุ้นให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลให้เห็นอกเห็นใจเข้าใจและให้ความเคารพในการตัดสินใจของคล็อปในครั้งนี้ด้วยเพราะแต่ละคนก็ย่อมจะต้องเลือกเดินทางในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของพวกเขาเอง ทั้งนี้ระหว่างที่โชต้ากำลังไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในช่วงพักเบรกทีมชาติเขาก็ได้ถูกทางเรคคอร์ดสื่อชื่อดังจากบ้านเกิดของเขาเข้าไปสอบถามถึงประเด็นนี้กับเสียงสะท้อนในแง่ลบออกมาที่ถาโถมเข้าไปใส่ตัวของคล็อปอยู่ สำหรับทางเยอร์เก้นคล็อปน่ะเหรอโดยส่วนตัวแล้วผมรักในตัวเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะดังนั้นผมให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขาโชต้ากล่าว ขณะเดียวกันผมก็อยากจะให้บรรดาแฟนบอลทั้งหลายให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขาด้วยเช่นเดียวกัน ต้องไม่ลืมว่าทุกคนย่อมจะมีทางเดินของตัวเองนะและสิ่งเหล่านั้นก็สมควรจะได้รับความเคารพด้วย ดังนั้นผมขอให้เขาโชคดีที่สุดกับเส้นทางเดินใหม่ที่เขาเลือกเดินไปในครั้งนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาก็ดูว่าน่าจะมีความคืบหน้ามากที่สุดในสตาร์ดังทั้งสามรายที่กำลังจะหมดสัญญาซึ่งแตกต่างจากเคสของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ล่าสุดทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในเลยว่าสาเหตุที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะผู้บริหารของทางลิเวอร์พูลเองมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะรั้งตัวทางฟานไดค์เอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ผมได้ยินมาว่าทางลิเวอร์พูลต้องการจะให้เวอร์กิลฟานไดค์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาอย่างยิ่งยวด บราวน์กล่าว เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับขึ้นหิ้งเลยนะ และเขาก็ถูกมองว่าหากไม่ใช่กองหลังที่เก่งที่สุดในโลกก็ต้องเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดอยู่ดี ดังนั้นเขาสมควรจะได้ลงเล่นกับสโมสรที่ไล่ล่าความสำเร็จ และมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างไรกันบ้างในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่เท่าที่เราได้เห็นกันมาจนถึงเวลานี้ลิเวอร์พูลก็ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งเสียเหลือเกิน ดังนั้นสโมสรจึงนำเรื่องเหล่านั้นมาพิจารณาว่าเขาจะสามารถพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ขึ้นไปได้อีกหรือไม่ แต่หากทางฟานไดค์เลือกย้ายออกจากทีมไปลิเวอร์พูลเองก็คงจะไม่สามารถที่จะหาใครเข้ามาทดแทนเขาและมีคุณภาพได้ทัดเทียมกัน เมื่อมันเป็นเช่นนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะปล่อยตัวเขาออกไปได้เพราะมันจะเกิดเครื่องหมายคำถามตามมาในทันทีถึงความทะเยอทะยานในการทำทีมของพวกเขาหากเสียนักเตะที่เก่งที่สุดออกจากทีมไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของนักเตะคนสำคัญของทีมเรา อย่างที่ทราบกันดีว่านอกจากทางเวอร์กิลฟานไดค์ดังกล่าวข้างต้นแล้วทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เองก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรของเราตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ไปด้วยเช่นเดียวกันและทั้งหมดก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางคิดไวเนสอดีต ซี อี โอ ของทางแอสตันวิลล่าและเอเวอร์ตันก็มาเปิดเผยถึงข้อมูลวงในที่เขาได้รับทราบมาเลยว่าหากสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามที่เลือกจะไม่ไปต่อกับทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็มีแผนการรองรับเอาไว้แล้วด้วยการเตรียมงบประมาณสำหรับการทุ่มเงินในการซื้อนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังซึ่งมีความสามารถที่ทัดเทียมกันเข้ามาแทนที่ต่อไป เรากำลังพูดถึงเรื่องเหล่านั้นมายาวนานถึงหกเดือนได้แล้วมั้งนะไวเนสกล่าว ผมคิดมาเสมอว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียอาจจะกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญต้องไม่ลืมว่านักเตะเหล่านี้คือแข้งระดับสตาร์ดังของทีมดังนั้นหากมีการเสียพวกเขาคนใดคนหนึ่งไปลิเวอร์พูลก็ได้เตรียมแผนการรองรับเอาไว้แล้วด้วยการหาคนเข้ามาทดแทนในแข้งที่เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ด้วยเหมือนกัน พวกเขาเป็นทีมที่มีสายตาที่ค่อนข้างจะเฉียบแหลมเลยนะและก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องค่าเฉลี่ยอายุภายในทีมด้วย ดังนั้นนักเตะใหม่ที่พวกเขาจะเซ็นสัญญาเข้ามาจะอยู่ในช่วงอายุที่ดีขณะเดียวกันพวกเขาเหล่านั้นก็จะต้องมีคุณภาพที่มากเพียงพอซึ่งสามารถจะทดแทนแข้งระดับบิ๊กเนมเหล่านั้นได้ด้วย มันไม่มีใครหรอกนะที่จะสามารถอยู่ค้ำฟ้าไปตลอดกาลได้โดยเฉพาะตัวของฟานไดค์และซาร่าเองที่ก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพของพวกเขาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะไปยึดติดที่ตัวของนักเตะไม่ได้พวกเขาเองก็คงจะเข้าใจดีเนื่องด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องกระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะเพื่อหาตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมเข้ามาสุดท้ายแล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วเรื่องเหล่านี้ก็ต้องเกิดขึ้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะกลังตัวกลางกันบ้าง เมื่อทางพีทโอรุกกูรูด้านการซื้อขายคนดังก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังหมายตามมาที่วิกเตอร์เรอิสกองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรพาลเมรัสที่ซึ่งเขาเพิ่งจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่กลับโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งให้กับต้นสังกัดจนไปเข้าตาหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดอาร์เซนอลและรวมถึงลิเวอร์พูลของเรา ทั้งนี้แม้เขาจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสูงถึง แปดสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราก็กำลังมองหาช่องทางด้านกฎหมายที่ดูเหมือนว่าอาจจะสามารถทำให้ซื้อตัวเขาได้ในสนนราคาแบบสุดถูกตามราคาตลาดเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์ ทั้งนี้ตัวของดาวเตะวัย สิบแปด ปีเองก็อยากจะย้ายมาโชว์ฝีเท้าในลีกยุโรปโดยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรที่จะทำให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นในรายการสำคัญอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ